สวัสดีครับ วันนี้จะมาชี้แจงเรื่อง Regenerative Braking หรือเรียกสั้นๆว่า Regen Brake ของรถไฟฟ้าให้ฟังกันคร่าวๆง่ายๆนะครับ โอเคครับ ตามที่เราเข้าใจสำหรับรถน้ำมันเดิมเนี่ย เมื่อเราอ่ารถน้ำมันเนี่ย ตามเดิมหรือเรียกว่า Mechanic Brake นะครับ เมื่อเบรกปุ๊บก็คือเบรกทำงานเลยถูกไหมครับ แต่ในเมื่ออันนี้คือเบรกข้างซ้ายคือเบรกหลังถูกไหมครับ แต่ถ้าอันนี้ระบบ Regen Brake ของเราคือเบรกหน้าคือเบรกขวาถูกไหมฮะ เราสามารถเบรกแตะแตะเบรกแค่ไฟเบรกติดแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับล้อหยุดแล้ว แต่ถ้าไม่แต่ถ้าไม่เบรกเนี่ยล้อเลื่อนถูกไหมฮะ เมื่อแตะเบรกปั๊บเบรกหน้านะฮะ ก็ความหน่วงนะครับ ด้วยน้ำหนักของรถและคนขับนะฮะ จะทำให้ไฟเนี่ยชาร์จกลับคืนแพ็คแบตเตอรี่ทำให้ได้พูดง่ายๆทำให้ได้ระยะทางเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลย เราประหยัดผ้าเบรกไปด้วยนะครับในตัวนะฮะ Regen สามารถปรับให้หนักให้เบาตามความต้องการหรือความชอบของแต่ละบุคคลได้นะครับ ลองเลือกกันดูครับ สวัสดีครับ